สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ทรายเจอกับตัวคนเคยเกลียดเอาไปด่าล่าสุดน้ำตาซึมบอกเข้าใจแล้ว เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่เคลื่อนไหวเรื่องราวการเมืองบ่อยครั้งอย่างทรายอินทิราเจริญปุระที่ล่าสุด เธอโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า ก่อนจะเข้ากองยาวๆทีมงานทุกคนต้องไปสวอปเพื่อ ขอผลตรวจโควิดก่อนถึงจะไปทำงานได้เรานี่ไปมา 2-3 รอบแล้วกองถ่ายก็จัดการดูแลที่ให้ตรวจ วันนี้ไปอีกเจอพี่เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งแกบอกปกติอยู่ช่วยงานด้านปฏิบัติการแต่รู้ว่าวันนี้คุณทรายจะมาคือใครไปตรวจ ต้องจองคิวลงชื่อนะคะเจ้าหน้าที่ จะได้จัดการถูกเลยขึ้นมาหาเรา เราก็บอกขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจไปว่าช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะเจ้าหน้าที่สู้ๆนะคะพี่ แกอึ้งไปนิดนึงแล้วบอกว่าแกเคยเกลียดเรามากเอาเราไปด่าและไม่เห็นด้วยสิ่งที่เราพูดเลยแต่วันนี้เข้าใจแล้ว อยากขอโทษกับสิ่งที่เคยทำแล้วแกก็เปิดรูปในโทรศัพท์ให้ดูว่าแกไปม็อบมาเคยได้กินขนมกินน้ำที่คุณทรายส่งไป เคยส่งทบค่าขนมมิมด้วยแกเล่าไปเปิดรูปไปก็น้ำตาคลอไปบอกแต่ขอโทษไอ้เราก็จะร้องตามบอกไม่เป็นไรพี่ พี่มาบอกกับหนูตรงนี้หนูก็ขอบคุณมากแล้วเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะกับทุกเรื่องเลย นิ่งๆกันไปสักพักก็ปาดน้ำตาแล้วขอถ่ายรูปด้วยกัน จริงๆเจอคนมาบอกแบบนี้อยู่เรื่อยๆเราก็ไม่ได้โกรธพี่เขานะไม่ได้รู้สึกสะใจ เห็นไหม ฉันบอกแล้วอะไรอย่างนี้เพราะเรารู้สึกเขาจะทำมึนๆไม่บอกเราก็ได้ แต่การเดินมาบอกใครสักคนที่ไม่รู้จักมาก่อนว่าเมื่อก่อนเคยด่าเราเคยเกลียดเราเคยเข้าใจผิดนี่มันใช้ความกล้าหาญสูงมากๆแล้วเราก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ทรายกล่าว หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ